ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมผู้สดับรับฟัง วันนี้ธรรมะหลวงพ่อดีจะขอพาญาติโยมไปฟังเรื่องที่ว่า บางคนมักจะคิดว่าการทำบุญในพระพุทธศาสนามันเป็นเรื่องง่ายๆขอให้มีทรัพย์สมบัติ ไม่มากก็น้อย แล้วเอาไปบริจาคให้ผู้มีศีลหรือผู้ที่ยากจนหรือเป็นยาจกหรือเศรษฐี แค่นี้ก็ถือว่าจบ อันเป็นเสร็จสิ้นของการทำบุญง่ายไหมล่ะ ดังนั้นในคลิปนี้อาตมาต้องขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมผู้สดับรับฟังว่า เรื่องการทำบุญ ว่าตามหลักการของพระพุทธองค์ที่พระองค์ตรัสไว้นั้น ไม่เหมือนที่เราท่านทั้งหลายคิดนะโยม เรามักจะคิดว่าการทำบุญก็ทำง่ายๆว่า เห็นเขาทำก็ทำตามเขาก็ถือว่าเป็นการทำบุญ เมื่อสืบทอดประเพณีก็ถือว่าการทำบุญ แล้วพอเราทำไปทำมามันเกิดความเบื่อหน่ายทันที ว่าทำไมถึงเกิดความเบื่อหน่าย เพราะว่า มันไม่สอดคล้องผลไม่สอดคล้องกับทฤษฎีที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสไว้ เรื่องมากมายใน พระสูตรบ่งบอกถึงลักษณะว่าการทำน้อย ก็ได้มากมีเยอะแยะไป แล้วพอเราเอามาประพฤติปฏิบัติโดยตัวของตัวเอง มีการเสียสละสะสมบัติตามสมควรตามแก่การมี แต่ยิ่งทำเมื่อใดก็ยิ่งที่ไม่ค่อยจะมีผล มันค่อนข้างที่จะยังไงยังไงคิดดูแล้ว บางคนก็หมดความหวังบางคนก็หมดศรัทธาความเชื่อ การทำบุญทำน้อยได้มากหรือทำมากได้มากหรือทำมากได้น้อยก็ไม่มีความเชื่ออย่างนี้ เนื่องจากอะไรโยม แค่ประเดิมเริ่มต้น ให้สอดคล้องกับทฤษฎีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสไปไหม เมื่อไม่สอดคล้องแล้วผลที่โยมต้องการมันไม่สอดคล้องกับจิตใจของโยมที่โยมต้องการโยมก็เกิดความเบื่อหน่ายทันที ดังนั้นการทำบุญในพระพุทธศาสนาไม่ใช่เรื่องง่ายนะโยม ว่าตามวิธีการโยมก็ดูเหมือนแบบว่าง่ายมีแค่สมบัติมีผู้รับ มีผู้ให้ แค่นั้นก็ถือว่าจบพิธีเป็นการทำบุญเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมล่ะ แต่ในพระพุทธศาสนาไม่ได้พูดแค่นั้น พระองค์ไม่ได้ตรัสไว้แค่นั้น พระองค์จะตรัสว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายหรือพุทธบริษัททั้งหลายการที่จะประกอบด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ในทางที่ดี ขอให้พุทธบริษัททั้งหลายจงประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมขั้นพื้นฐาน8ประการนี้ซะก่อน ทุกคนต้องมีธรรม8ประการนี้ประจำใจถ้าไม่มีธรรม8ประการนี้ สิ่งที่คนอื่นทำในทางที่ดี สิ่งที่ญาติโยมได้ประพฤติปฏิบัติในทางที่ดีมีการรักษาศีลการให้ทานการภาวนาการแผ่เมตตาอย่างนี้เป็นต้น ผลนั้นก็จะได้บุญน้อยเหมือนที่ญาติโยมได้ประพฤติปฏิบัติตั้งแต่น้อยจนถึงบัดนี้ โยมทำยังไงยังไงชีวิตของข้อยก็ไม่เคยดีขึ้นสักทีมันเป็นเพราะอะไร บางครั้งโยมอาจจะยังไม่ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับธรรมะพื้นฐานของพระศาสดาที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีการประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรม8ประการนี้ เพื่ออะไรโยมเพื่อไปสู่จุดเป้าหมายของชีวิตนั่นเอง แล้วเมื่อเป็นเช่นนี้เราท่านทั้งหลาย ไม่ได้รู้ รู้แต่ว่า ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษทั้งหลายเคยพาทำว่าทำอย่างนี้เขาเรียกว่าทำดี การทำดีก็คือต้องทำอย่างนี้นะลูกตอนเช้าลุกมาใส่บาตรพระ มีคนเฒ่ามาก็มีการเคารพคารวะ นั่งตามอัธยาศัยพูดจาไพเราะ ไม่โกหกไม่หลอกลวงผู้อื่นประพฤติร่วมแล้วก็คือประพฤติด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนั่นเอง ต้องเป็นอย่างนี้นะลูกถึงจะเป็นคนดีถึงจะได้บุญเราก็ประพฤติปฏิบัติอยู่แค่นี้ เมื่ออยู่แค่นี้เราไปดูหลักการที่พระพุทธศาสนาที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้จริงๆว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกๆวันทุกๆลมหายใจของสรรพสัตว์นั้นๆจะต้องประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมขั้นพื้นฐาน8ประการ ที่เรียกว่าอริยมรรค มีองค์8นั่นเองโยม นี้เป็นหลักธรรมขั้นพื้นฐานสำหรับสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นปัปชิตหรือกระหัตไม่ว่าจะอยู่ในช่วงไหนขณะไหนเวลาไหน สรรพสัตว์เหล่านั้นสมควรแก่การประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมนี้ก่อนแล้วถ้าเราประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมนี้แล้วหลักธรรมนี้จะพา สรรพสัตว์เหล่านั้น ฟันฟ้าอุปสรรคที่เรียกว่าเป็นเส้นทางเป็นจักรที่จะไป ฟันฟ้าอุปสรรคอยู่ที่สังสารวัฏเป็นเส้นทางเป็นสะพานที่ข้ามสังสารวัฏได้ ดังนั้นไม่มีทางอื่นเลยที่จะให้เราเลือก มีทางในทางเดียว ที่เรียกว่า มรรคมีองค์8นั่นเองเป็นขั้นพื้นฐานด้วยนะโยมนะเป็นธรรมะพื้นฐานประจำใจของทุกๆคน ของทุกๆบริษัทต้องมีหลักธรรมนี้เป็นประจำ แล้วโยมเคยถามตัวเองไหมว่าในตัวของตัวเองเคยรู้หลักธรรมนี้บ้างไหม เคยประพฤติตามหลักธรรมนี้บ้างไหม ถ้าโยมยังไม่เคย โยมจะทำโดยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ก็ต้องได้บุญแต่มันได้บุญน้อยเหมือนที่โยม เกือบจะท้อแท้ในชีวิตนั่นแหละทำมาตั้งแต่น้อยจนถึง สาวแล้วจนถึงหนุ่มแล้วจากหนุ่มมาสู่เฒ่าแล้ว70 80 90 ปีแล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเห็นไหม เพราะว่าอะไรโยมเพราะว่าหลักธรรมขั้นพื้นฐานโยมยังไม่รู้ยังไม่ทราบ ดังนั้นก็ขอให้โยม อย่าเพิ่งหมดกำลังใจที่เรากระทำมาตั้งแต่ต้นไม่ได้หมายความว่าไม่มีผล จะมีผลอยู่เสมอแต่จะผลมากผลน้อย มันอยู่ที่การกระทำเจตนาอยู่ที่การกระทำในขณะนั้นแล้วที่นี่เมื่อเรายังไม่รู้หลักธรรม8ประการที่พระศาสดาพระองค์ตรัสไว้ตรงนี้ บุญเหล่านั้นกรรมเหล่านั้นยอมได้บุญอยู่เสมอแต่มันก็คงจะได้น้อยเพราะเราไม่ได้ประกอบด้วยหลักธรรมขั้นพื้นฐานนี้เอง แต่นั้นตั้งแต่นี้เป็นต้นไปชีวิตยังเหลือของเราท่านทั้งหลายโยมเอาหนังสือมา เปิดดูเลยว่าธรรม8ประการที่พระพุทธองค์ทรงบอกว่าเป็นใบจักรทั้ง8ใบ เพื่อที่จะหมุนฟันฝ่าอุปสรรคในกามภพรูปภพอรูปภพที่เรียกว่าวัฏฏะสงสารได้อย่างไร ได้อย่างไรดังนั้นก็ขอให้โยมเอาหนังสือมาท่องไว้แล้วก็มาดูคำแปลมาดูวิธีการประพฤติปฏิบัติ ทั้ง8ใบนี้เป็นจักรที่มีใบคมที่สุดไม่มีจักรใดไม่มีเครื่องอะไรไม่มีมีดอะไรไม่มีอาวุธอะไรที่มี ประสิทธิภาพมากกว่าจักร8ใบนี้อีกแล้ว เอาไว้ทำอะไรโยมเอาไว้ ให้จักรไปหมุนเพื่อตัดเยื่อใยของวัฏสงสารในภายภาคนี้ เพื่อที่จะพาเปิดทางให้ชีวิตของเราเนี่ยได้พ้นจากวัฏสงสารไปสู่ขึ้นนิพพานนั่นเอง ดังนั้นการทำบุญเล็กบุญน้อยบุญใหญ่อะไรประมาณนี้ นี่แหละโยมมันเป็นวิธีทางที่เราจะเดินผ่านจากวัฏสงสารนี้แต่เรามันผ่านไปไม่ได้ เนื่องจากอะไรมันผ่านไปไม่ได้เพราะเราไม่ได้ประกอบโดยหลักธรรมพื้นฐาน8ประการดังที่อาตมาบอกว่า มรรคมีองค์8นี้เอง แล้วมรรคมีองค์8มีอะไรบ้างพระพุทธองค์เทียบว่ายังไงมรรคมีองค์8พระพุทธองค์ทรงเทียบว่า เปรียบเสมือนกับตุ่มน้ำ ที่ไม่มีฐานรองรับ ย่อมตกลงสู่ที่ต่ำได้ง่าย ส่วนตุ่มน้ำที่มีฐานที่ตั้ง อย่างแข็งแรงดีแล้ว ย่อมตกล่นสู่ที่ต่ำได้ยาก จิตใจของเราก็เช่นเดียวกัน จิตใจที่ไม่มี หลักธรรมขั้นพื้นฐาน รองรับ จิตใจของเรายอมตกไปสู่ที่ต่ำได้ง่าย ส่วนจิตใจที่มี หลักธรรมขั้นพื้นฐาน ในการรองรับ จิตใจยอมตกไปสู่ที่ต่ำได้ยาก ส่วนว่าฐานที่ตั้งของใจตรงนี้มันคืออะไร ก็คือมรรคมีองค์8ไงโยมพระศาสดาตรัสไว้อย่างนั้น มรรคมีองค์8แล้วเรายังไม่มีเลยเห็นไหม เมื่อเราไม่มีอย่างเงี้ยจิตใจของเราเดี๋ยวก็ กุศลเดี๋ยวก็อกุศลเดี๋ยวก็อกุศลเดี๋ยวก็อกุศลอยู่อย่างนี้ ลงเลงลงเลงเหมือนกับน้ำอยู่บนใบบัวอย่างไงก็คืออย่างนั้นไม่มีอะไรเป็นตัวของตัวเองสักหน่อยเลย พระพุทธองค์ไม่ได้สอนให้เราทำอย่างนั้นแต่พระพุทธองค์สอนบอกว่าให้มีฐานที่ตั้งของจิตก็คือมรรคมีองค์8มีอะไรบ้างมรรคมีองค์8มีสมาธิทิสมาสังกัปปะสมาวาจาสมากัมมันตะสมาอาชีวะสมาวายามะสมาสติสมาสมาธิ อ้าวดังนั้นทั้ง8ข้อนี่ก็เรียกว่าจะทั้ง8ใบ แต่ละใบจะต้องหมุนไปพร้อมๆกันมันถึงจะฟันฝ่าอุปสรรคอยู่บน วัฏสงสารได้ถ้าใบใดใบหนึ่งไม่หมุนก็จะไปไม่ได้ แล้วที่นี่ในคลิปนี้อาตมาไม่ได้แปลให้นะโยมนะไม่ได้แปลก็ถือว่าญาติโยมทั้งหลาย ไปดูคำแปล เพื่อที่จะนำมาปฏิบัติ แต่อาตมาจะสรุปประเด็นยอดๆแบบ กะทิกะทิให้ญาติโยมได้ สดับรับฟังและเพื่อที่จะนำไปปฏิบัติก็คือ8ทั้ง8ใบเนี่ยพระพุทธองค์บอกว่า ถ้าสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยลำบากในการพิจารณาลำบากในการประพฤติปฏิบัติคือย่อลงมาเลยโยม ย่อลงมาก็เหลืออยู่แค่3เอง3ก็คือมีศีลมีสมาธิมีปัญญา3ข้อแรกจัดเป็นศีล3ข้อ กลางจัดเป็นสมาธิ2ข้อสุดท้ายจัดเป็นปัญญา ก็คือศีลสมาธิปัญญา เมื่อเราย่อมาอย่างนี้เรารู้เลยว่ามันเป็นพื้นฐานเพราะชีวิตของเราจะคลุกคลีอยู่กับศีลตลอด ชีวิตของเราจะคลุกคลีอยู่กับความสมาธิอยู่ตลอดชีวิตของเราจะคลุกคลีอยู่กับการมีปัญญาอยู่โดยตลอดเห็นไหม มันกลายมาเป็นเรื่องของง่ายและบัดนี้ มองเห็นสภาพเลยว่าโอ้ทั้ง8ข้อนี่ย่อมาเหลืออยู่3มีศีลสมาธิปัญญาศีล พระสงฆ์องค์สามเณรมักจะสอน ญาติโยมทั้งหลายให้มาประพฤติปฏิบัติธรรมให้มารักษาศีลทำบุญรักษาศีล ศีลเป็นประธานศีลเป็นหัวศีลเป็น กำแพงศีลเป็นรั้วเพื่อกันในอกุศลต่างๆที่จะเข้ามากิน กุศลของเราที่อยู่ ในพื้นหน้าของเรานั่นเองหน้าของเราก็ถือว่าเป็นปุญญเขตังอนุตตรังก็คือเป็น เนื้อนาบุญของโลกก็คือพระสงฆ์เรามาพืชเอาพืชมาเพาะมาปลูกไว้ โยมจะต้องมีอะไรเป็นกำแพง มีกำแพงเพื่อป้องกันตรงนี้ก็ต้องมีศีลศีลเป็นกำแพงศีลเป็นหัวหน้าศีลเป็นหัว แต่นั้นทุกอย่างเนี่ยแม้แต่มนุษย์เราอยู่ได้ก็อาศัยหัวก็คือศีระก็คือศีลนั่นแหละศีลเนี่ยก็คือหัวนั่นแหละ ต้องอาศัยหัวถ้าหัวขาดเมื่อใดคนเราก็ตายเมื่อนั้นเช่นกันศีลบุญทานของเราก็เช่นเดียวกันถ้า ไม่มีศีลเมื่อใดไม่มีกำแพงเมื่อใดไม่มีรั้วเมื่อใดอกุศลต่างๆอกุศลต่างๆเนี่ยจะมารุกรานกินพืชผักพืชผลที่เราเพาะไว้นั้นทุกอย่างหมดสมาธิก็คือการนิ่งการสงบ การนิ่งการสงบเป็นอุบายที่ทำให้จิตใจของเราเนี่ยสงบ ใครที่มีสมาธิคนนั้นยอมได้เปรียบไม่ว่าจะในชาตินี้หรือชาติหน้าการทำงานทุกอย่างถ้าไม่มีสมาธิก็ไม่ได้จิตใจของเราจะไปอยู่ข้างนอก ก็ไม่ได้จะทำงานจะผิดพลาดที่เรียกว่าเข้า คางประมาทนั่นเอง ดังนั้นจิตใจของเราเนี่ยจะต้องนิ่งคือจิตใจของเราจะอยู่ในปัจจุบันให้ได้ถ้าจิตใจไม่อยู่ในปัจจุบัน ญาติโยมทั้งหลายจะลำบาก ดังนั้นพระพุทธองค์สอนให้เราข้อที่1มีกายวาจาใจให้เรียบร้อย2ใจของเราจะต้องตั้งอยู่ให้เป็นปัจจุบันก็คืออยู่ในความเป็นสมาธิรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่อย่าให้จิตใจออกนอกเส้นทางเท่านั้น อันนี้ก็คือสมาธิ เมื่อจิตใจไม่ออกนอกเส้นทางจิตใจของเรามีการปล่อยวางทันที ปล่อยวางในอกุศลมูลปล่อยวางในนิวรณ์5เห็นไหมปล่อยวางในสังโยชน์10หมดแล้วไหมนี่ กุศลมูลมีอะไรมีโลภะโทสะโมหะ นิวรณ์5มีสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาถีนมิทธะทะอุทธัจจกุกุจจะวิจิกิจฉา สังโยชน์มีอะไรสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศิลปัฏฐปรมาสะกามสันทะพยาบาทะรูปราคะอรูปราคะทิฏฐิมนะอวิชชาเห็นไหม เมื่อจิตใจของเราปล่อยวางแล้วเนี่ยโยมมันจะเกิดปัญญาวาบมาทันทีรู้แจ้งว่าอะไรเป็นจริงอะไรเป็นเท็จแล้วในขณะนั้นญาติโยมทั้งหลายก็จะได้รับบุญรับกุศลไม่ว่าจะเป็นการแผ่เมตตาโยมไม่ต้องมาสวดโวยโวยก็ได้ดอก เพราะญาติโยมของเรามีแต่ความรัก อยู่ ในใจของโยมอยู่แล้วมีแต่ความไม่อาฆาตพยาบาทต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายถึงแม้ว่าเราไม่ต้องแผ่เมตตาให้เขาเขาก็จะมาขอมาอยู่กับเราเองเปรียบเสมือนน้ำเย็นกับน้ำร้อนปลาจะอยู่น้ำไหน ปลาก็ต้องเลือกอยู่เอากับน้ำเย็นเลยโยมไปอยู่กับน้ำร้อนได้ยังไงมันก็ตายใช่ไหม แต่นั้นการทำบุญทำทานของเราถึงแม้ว่าเราไม่ทำใช่ไหมเราไม่ให้เขาทำแล้วไม่ให้เขาเขาก็ต้องมาขอมาเกาะเราอยู่คือเก่า มาอาศัยเราอยู่คือเก่าดังนั้นคือการแผ่เมตตาหรือการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เราไม่ต้องไปเอ่ยปาก แค่นึกได้นึกได้นึกได้ไปสอดคล้องกับพระศาสดาที่พระพุทธองค์ตรัสไว้อย่างแน่นอน ดังนั้นญาติโยมทั้งหลาย ที่ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังครูบาอาจารย์บอกว่าการทำบุญในพระพุทธศาสนามันขอให้มีทรัพย์สมบัติเงินทอง ที่พร้อมที่จะบริจาคให้ผู้มีศีลหรือผู้เป็นยาจกหรือเป็นเศรษฐีคือบุคคลสัมปทานั่นแหละ ขอให้มี ของมีคนรับ แค่นั้นก็ถือว่าจบใช่ไหมพอเราทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกตั้งแต่น้อยพ่อแม่เนี่ยก็พาทำอย่างนี้มาจนถึงบัดนี้90 ปี100 ปีก็มี ไม่มีอะไรดีเลยดูแล้วมันไม่มีอะไรดีเลยเพราะอะไรโยมก็เพราะว่าเรายังไม่รู้จากธรรมะขั้นพื้นฐานเป็นบันไดขั้นแรก เป็นฐานที่ตั้งของกุศลต่างๆนั่นเองดังนั้นก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายลองไปอ่านดูไปศึกษาดูว่าอริยมรรคมีองค์8มรรคมีองค์8เนี่ยพระศาสดาท่านตรัสไว้อย่างไง แล้วเป็นขั้นพื้นฐานทุกๆเรื่องทุกๆอย่างเกี่ยวกับชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย ดังนั้นในคลิปนี้อาตมาต้องขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร